ตื่นมา มีเด็กน้อยอยู่เฮียนก็เป็นซี่ละพี่น้องค่ะ วุ่นว้าวุ่นวาย สาวๆอาบน้ำให้แมวอยากกินเค้กว่าซั่นอีแม่ก็จัดให้ อีแม่หังมันอยู่นะคะนะ อีแม่หังมันแห่งขยันทำอยู่ ไม่ต้องอะไรมากนะ นุ่ม จับ ก็ฮ้อนแท้ หรือว่าเย็นแล้วบ่คันได้เย็นแต่ ค่อยก็นึกว่าเย็นแล้ว นุ่มจ้ะ โอ้ย นุ่มเดี๋ยวทิ้งไว้ ทางนี้แหละ แม่ก็ทางนี้แหละ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวกับบ้าป่วงอยู่ผู้เดียวเด้ เอาอะไรกับมันเนาะพี่น้อง